บัดนี้วันที่14มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่45ที่ข้าพเจ้านางสาวรัตภัสศรีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสดสัตยายพสูตรพระปริศและมุนต่างต่างถวายเป็นพุทธุบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอจรยิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติอึกได้มีสมาธิจดจอ่อเนี่ยระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิน บทที่1บทกับพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธัทงภะคะวันตาพิวาเทมิสวากขาโตภะคะวัตตาธโมธัมมังนมัสามิสุปะริปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆสังคังนมามิบทที่สองบทบูชาพระเพริพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโตคุเนหิต พระมาโนธานิปารมีหิจัติสติยาวะชีวงังอาหางพุทธังธรรมังสังขังสรารนาคโตปูเชมิรัตนตะยงังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สามบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวดาสัทธธรมังมุนีราชสสะสุนันตุสักขะโมคะทางสักเคกมีจารุปเปคีริสิกาัตะเตจันตาลิกเกวิมาเนีทีเปรเัตเถจคามตรุวนาคาหาเนเคหะ วัตถุมหิเขตเตภุมิมาจะย,ยันตุเทวาชละทละวิสมียะขะคันธพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโอยมะทันตาธรรมะสวนาการโรยมะทันตาธรรมะสวนากาโลยมะทันตาบทที่สี่บทสวดปุปผะพานามากาล นะโมตัสสะภควาโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควาโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควาโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะบทที่5บทสวดไตรสรณคมนาปาทะพุทธังสรณงกชามิธัมมังสรณงกชามิสังฆังสรณงกชามิทุติยมปีพุทธังสรณงกชามิทุติยมปิธัมมังสรณงกชามิทุติยมปิสังฆังสรณงกชามิตติยมปิพุทธังสรณงกชามิตติยมปิธัมมังสรณงกชามิ ตติยมปีส ah ังฆังสรนังอามิบทที่6บทสวดสัจจะกิริยาคถานัตทิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสจาวเชนะโสที่มีหตุสุพทานัตทิเมสรนังอัญญทมโมเมสรนังวรังเอเตนะสจาวเชนะโสที่มีหตุสุพทานัตทิเมสรนังอัญงสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสจาวเชนะโสที่มีหตุสุพทาบทที่7บทสวดติรตนะปะนามคถา พุทธังนเมรตัตนภูตะสรีระจิตตังทำม,มังนเมรตัตนภูตะวิสุทธิสารังสังคังนเมรตัตนภูตะสุสีลทัทฐิเอตังนเมร,ตน,ต,ร,ต,นรตนาตาิตรัตังรัตนตายยาวังสัมมาสมโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคะวะสป,ปะวัตตังอสุมิจะยัมหิติหิปิ ตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตธิตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกัตาจิจ,จัจเจเรนะจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุตถาสัทถังวินยูนหิปันทิตะชะเนหิวิชนญะรูปังโลกัมหิเกหิหจิกัทัจ,จุปะลัพนียังเกสันจิสุธุวิธิตังคุณกายยะนายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุ ตัมปิสมุปัสตังมนาสิกสุทธะปะสาธะทานังปุญญาติกา,ามะสมุตตมะมุนปุณนะภูมังทุกขาปรมุจนะมุขะสระนางคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชะเหนื่อยยังนิพานะสัจฉิกริยายุปะนิสะยัตถังสัมมากิสะกิเลสะมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสารนังคมะนยะเมวะตสมาหิตังติรัตนังสารนังคะตัมหะรัตินที่วังคณะเนสุนามสะมานาปูเชมะจาปิสสตัง สุปะสันจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัตถิโหตุเยโอเจทะธรรมวิณยมหิปมานภูโตโลกุตตาราพิสมโยนิยโตสุโพนชังตัศโสปะนิสะยะจะยายะอยัมปิโหตุวัวตถุเตเยไปริจิตโต สุป,ปะสาธะกาโรบ <c oughs> ที่แปดนัมการะสจิทิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาประกัศโถสามังวะพุโทโธสุขโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจย,ยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวรันตังศีรสาระมามิโลกัสนาทจะวินายากัจจะตันเตจสะเตยชะยสิธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมตุธรรมโมทโชโย วิยาตัาสสะสตุทัสเเสสิโลกสะวิสุทธิมักขังนิยานิโกธรรมะทะรสสะถารีสาตาวะโหสันติกโรโุุจินโนธรรมังวรันตังสาศสรสานะมามิโมหัป,ปะทาลังอุปะสันตะทาหังตันติยสาเตชยสิทธ,ธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเสมนตุสัทธรรมะเจนาคุณะสุขาตานุโคโยโลกสะปาปูปะ กิเลสะเชตาสันตโตสยังสันตินิโยชโกโจะ <c oughs> สวากขาตะธรรมังวิธิตังกรติสังคังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพัฒพุทธังสมาสีละทิทิงตันเตจสาเตยชยสิทธิโหตุสพันตรายาจวินาเสมินตุบทิก้าบทสวสดนมการอัตตกาศคาถา นมโมอรหัตโตสัมมาส,สัมพุทธสัสสะมิเิชโนนมโมอุตตมะธรรมมะสะสวาขาตัเสวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธะสีรัติทิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนะตายัสสะสาธุกังนโมโอมะการตีตสะตสะวัตถุตยัสปินมโมการัปภาเวนะวิคัชฉันโตอุปัถวานมโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานมโมการัะ เชนะวิธิมหิโหมิเชตวา